สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ พะแนงหมูนะคะ เรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเนื้อหมูนะคะ ใช้สันคอค่ะ ก็จะติดมันนะคะ แล้วเราล้างแล้วเราก็จะหั่น ชิ้นบางๆไว้นะคะ จะมีพริกแกงเผ็ดค่ะ กะทิกล่องค่ะ มะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้า ซอยเป็นเส้นนะคะ ผงปรุงรสนะคะ รสดีแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ ค่ะ เราไปดูเลยนะคะ เราไปทำเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ ค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะเอากะทิเติมลงไปนะคะ เคี่ยวกะทิกับพริกแกงให้เหลืองก่อนนะคะ ค่ะ พอเหลืองแล้วเราก็จะเอา เนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดเนื้อหมูกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสนะคะ รสดีค่ะ เราเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อจะเคี่ยวให้หมูนุ่มลงอีกหน่อยนะคะ ต่อไปเราก็จะลงมะเขือพวงค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าค่ะ ชี้ฟ้าหั่นซอยนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะ เราก็จะชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าพอดีเราก็จะเคี่ยวไว้อีกสักพักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ พะแนงหมูของเราค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่มิตรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ